รายการนี้มาพร้อมกับอาการคัดจมูกน้ำมูกไหล ไอไม่หยุด ระบบหายใจเหลือประมาณ 50% ครับทุกคน ก็คือช้างน้อยเกมหรือว่ากีฬาช้างน้อยกีฬานักกีฬานักเรียนสังกัดกทมนั่นเองครับทุกคน กีฬาช้างน้อยเกมครั้งที่ 37 ครับ ลูกสาวผมเข้าร่วมการแข่งขันครับทุกคนนี่วอร์มพยายามเรียก heart rate ของตัวเองครับทุกคน รายการแรกก็คือ 400 เมตรฟรีสไตล์ครับทุกคนรายงานตัวแล้วครับ ปีนี้ครับลูกสาวผมปีน 2 อายุเลยครับ ตัวเองยังไม่ถึง 11 ดีเลยทุกคน 10 ขวบนะครับ ไปแข่งรุ่น 11 ถึง 12 ปีครับ ก็คือปีแล้วครับทุกคน แต่นางก็มั่นใจอยากจะแข่งอยากจะร่วมกับเขาแล้วครับทุกคน มาฟรี 400 เมตร เรียกรายงานตัวเรียกลงลูกกันแล้วครับ คือลูกข้างๆเป็นรุ่นพี่ 12 หมดเลยครับทุกคน มาดูกันว่าลูกผมจะว่ายบวกเท่าไหร่ <laughs> รายการนี้พูดได้อย่างเดียวว่าพร้อมบวกพร้อมบวกนะทุกคนนะ บวกเท่าไหร่ก่อน <laughs> มาสตาร์ทกันแล้วครับ ออกตัวกันไปแล้วกระโดดลงไปแล้วครับทุกคน มาดูกันครับว่า 50 เมตรแรกลูกสาวผมจะเปิดที่เท่าไหร่ล่ะครับทุกคน นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้แข่ง 400 เมตรสำหรับกีฬาช้างน้อยเกม เปิดที่ 38.38 เห็นไหมนะครับทุกคน โอ้โห เกาะกลุ่มมาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆดูครับ อาการยังไม่ออกนะ 100 เมตรนี่ 100 เมตรแรกนี่ดูรู้เลยว่าอาการยังไม่ออก ยังประคองทรงๆครับทุกคน ดูครับ ปึ้ง กับตัวที่ 100 เมตรครับ ที่ 1 นาที 19 วินาทีครับทุกคน หลังจากนั้นทุกคนดูสิครับ <laughs> ดูการพลิกหน้าหายใจ ปึ้งกับตัวที่ 150 เมตรมาครับ ดูปึ้ง นี่ แขนเริ่มยกไม่ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้อยู่ลำดับที่ 3 อยู่ครับทุกคน พี่ๆ 12 ขวบนำน้องอยู่ครับ ดูครับ นี่ ขาเริ่มตกแล้วนะ มือเริ่มสั่นแล้วนะ ปึ้งกับตัวที่ 200 เมตรครับทุกคน ดูครับ นี่ ระบบหายใจเริ่มมีปัญหาแล้วครับ นะ มากับตัวที่ 250 เมตรครับทุกคนดูครับ น้องจะอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ อยู่ที่ลำดับที่ 2 ครับกำลังสปรินเข้ามากำลังคุม stroke ของตัวเองเพื่อแซงขึ้นมาอยู่ที่ 1 ครับทุกคนได้ไหมได้ไหมปึ้งกับตัวที่300 เมตรครับทุกคนเหลืออีก100 เมตรสุดท้ายครับขึ้นมาอยู่ที่ 1 แล้วครับทุกคนแต่ดูครับหายใจทุก stroke แล้วครับหน้าตาบอกไม่รับบอกบุญไม่รับแล้วครับทุกคนดูครับ กับตัวที่350 เมตรที่5นาที02โอ้โห เฮ้ยพี่เขากลับตัวก่อนนี่ว่าตอนนี้กำลังสปรินแซงอยู่ครับทุกคนโอ้โหไม่รู้จะพากอะไรแล้วเนี่ย <laughs> นี่ครับทุกคนมาเชียร์น้องครับ15 เมตรสุดท้ายครับตึ้งตึ้งโอ้แซง15 เมตรสุดท้ายครับทุกคนดูครับดูโอ้โห สงสารลูกมากเลยค่ะโอ้โห คือพยายามที่สุดแล้วครับตอนนี้นะครับ รอบนี้ดูครับ ไอแต่ดีใจนะดีใจนะทุกคนดูไอ เห็น <laughs> ดีใจว่าเข้าที่1ครับแต่ว่ายทุกคนรู้ไหมว่าว่ายบวกไป21วินาทีครับ <laughs> สุดมากเลยครับทุกคนโอ้โห มารายการที่2เลยครับกรรเชียง100เมตรครับทุกคนดูครับ นี่ heat นี้ครับคือกรรเชียง100เมตรนี่แข่งกัน2 heat ครับน้องลูกผมอยู่ heat ที่1ร่วมกับพี่เซย่าครับก็คือทีมไทยนิยมสงเคราะห์เหมือนกันเนี่ยครับนี่ก่อนลงมองหน้าก่อนนิดนึง <laughs> ดูใช่ถูกตัวหรือเปล่าปึ้งออกตัวไปแล้วพี่เซย่าชุดน้ำเงินครับลูกข้างๆครับทุกคนนี่ครับขึ้นน้ำมานำเป็นที่1แล้วครับทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็ว่ายคุยกันตลอดเวลา <laughs> ดูครับกลับตัวพร้อมๆกันเลยกับพี่เซย่าครับทุกคนดู ดูนี่ นะนี่เห็นไหมเห็นไหมพี่เซย่าไล่มาแล้วครับทุกคนใกล้แล้วจะแซงหรือเปล่าลูกผมจะแพ้พี่เซย่าหรือเปล่าทุกคนดูสิครับ <laughs> ปึ้งใช้วิชาดีดตัวเข้าเส้นชนะพี่เซย่าไป1วินาทีไม่ใช่1วินาทีครับเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองแข่งเสร็จก็ไอใส่พี่เซย่าก่อน <laughs> ไอทุกแมตช์ไอทุกแมตช์ไอทุกรายการนี่เห็นไหมนี่พี่เซย่ายกนิ้วให้เลยแข่งเสร็จครับทุกคนรับเหรียญกันก่อนเลยครับเหรียญปีนี้สวยงามมากครับทุกคนดูครับ อันนี้คือช่วงรับเหรียญฟรี400เมตรครับน้องได้ที่1ครับทุกคน นี่ที่1แบบบวกๆอ่ะ <laughs> รับเหรียญเสร็จมีพี่ๆครับมาขอถ่ายรูปด้วยนะครับก็ยินดีมากเลยนะครับและหลังจากนั้นก็รับเหรียญกรรเชียง100เมตรครับน้องได้ที่2ครับว่าย1นาที30โอ้โหบวกไปไหนเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ดิ1นาที29นะครับนะเสร็จแล้วรับเหรียญเสร็จแล้วก็มาแข่งฟรี200เมตรกันครับทุกคนนี่น้องอยู่ลู่ที่7ครับคือฟรี200เมตรครับช่วงรายงานตัวผมมองหน้าลูกแล้วบอกลูกว่าลูกบายไหมลูกหน้าตาคือไม่ไหวแล้วอะ ไม่ไหวแล้วอะไอตลอดเวลาน้ำมูกคือต้องล้างจมูกตลอดเวลาทุกคนนะแต่ลูกบอกโอเคยังสู้ยังอยากจะว่ายครับทุกคนดูครับ ฟรี200นี่8คนเต็มเลยครับทุกคนดูครับกับตัวที่3ที่ 38.28 ครับนี่50เมตรแรกกับตัวที่3ครับทุกคนดูครับดูครับเขาว่ายประคองมากเลยครับดูครับกับตัวที่100เมตรครับทุกคนเปิดเท่ากันเลยครับทุกคน1นาที20วินาทีครับ คือเขาบอกผมว่าแรงเขามีนะแต่เขาเร่งไม่ขึ้นแล้วป๊าเร่งไม่ขึ้นจริงๆเพราะระบบหายใจมันติดขัดมากๆว่ายไปคันคอไปแสบคอไปเลยครับทุกคนกับตัวที่150เมตรยังอยู่ที่3ครับดูครับ2นาที03อ่ะโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นดูครับจะบวกที่เท่าไหร่ครับ น้องแปะที่3ครับทุกคนว่ายบวกไป10วินาทีครับก็คือ2นาที34วินาที ดูครับไอไอ ไอไอตลอดโอ้โหอาการ แอดมิดไม่ลูกหาหมอไม่ลูกสงสารลูกจับใจจริงๆครับทุกคนแต่ก็คือได้ทำการบอกว่าปลอบใจลูกครับลูกทำดีที่สุดแล้วแล้วก็นี่มีพี่ๆมาขอถ่ายรูปอีกครับ แข่งฟรี207เสร็จแล้วก็มาแข่งผลัดเลยครับทุกคนแต่ดูครับผลัดเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะมีแบบ energy หรือ alert ขึ้นมาครับนี่ไม้ที่2ผลัดไปกระโดดลงไปแล้วครับคือพี่เซย่าครับเขามีความแบบอารมณ์ดีขึ้นนะครับดูครับไม้ที่3เป็นน้องซอด้วงครับทุกคนตึ้ง ส่งต่อให้ลูกสาวผมครับไม้ที่4ครับตึงนี่เหมือนกับเป็นการซ้อม sprint แล้วครับทุกคนดูครับเขา sprint ได้ครับทุกคนเขาบอกว่าเนี่ยช่วงผลัดเนี่ยเขาเริ่มเร่งขึ้นได้ครับอาการนะครับระบบร่างกายเริ่มกลับมาปกติครับทุกคนดูครับ50เมตรว่ายไป34 34วินาทีก็ถือว่ายังไม่ PB แต่ก็ผมแอบดีใจลึกๆว่าวันพรุ่งนี้ จะได้มีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเพราะว่ามันดีขึ้นนะทุกคนร่างกายเขาดีมาต่อกันวันที่2เลยครับทุกคนสำหรับช้างน้อยเกมในวันที่2ครับวันนี้ลูกสาวผมลง3รายการครับทุกคนรายการแรกก็คือ IM 200 เมตรครับหลังจากกลับไปพักผ่อนแล้วก็โดบ อะไรนะน้ำผึ้งมะนาวมา <laughs> เขาบอกว่าอาการเขาดีขึ้นครับแต่จะดีขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์มาดูกันครับว่า IM 200 เขาจะว่ายเท่าไหร่ครับทุกคนนี่มาครับรายงานตัวยกมือกันแล้วมาเตรียมตัวแล้วครับทุกคน ปึ้ง ออกตัวไปแล้วครับท่าแรกครับ50เมตรแรกเปิดด้วยผีเสื้อ50ครับทุกคนดูครับน้องจะประคองตัวเองได้หรือเปล่า <laughs> ดูครับว่า50เมตรแรกจะเปิดที่เท่าไหร่ครับทุกคน คือก่อนหน้านี้ว่ายที่3นาที11วินาทีครับเปิดที่39วินาทีฮะ <laughs> ประมาณ39หรือ40วินาทีประมาณนี้นะครับทุกคนกลับตัวมาเป็นกรรเชียงอีก50เมตรครับเสียดายกรรเชียงมันสตกไม่เข้าครับเหมือนจับน้ำไม่ค่อยได้ครับเลยไล่ไม่เข้าเท่าไหร่ครับเปลี่ยนจากกรรเชียงมาเป็นกบครับทุกคนครับนี่ฮะแหม ทำดีทุกท่าครับยกเว้นกรรเชียงครับบอกเลยนี่กบมาดีเลยครับทุกคนกบมาดีเลยนะฮะกบรอบนี้ไม่โดนไล่หรือไม่โดนทิ้งแล้วนะครับ <laughs> เปลี่ยนไปแล้วนะกบน้องเปลี่ยนไปแล้วนะทุกคนดู ดูครับ กลับตัวก็ยังเป็นที่2อยู่ครับทุกคนกลับตัว50เมตรสุดท้ายเป็นฟรีสไตล์ครับทุกคนโอ้โห ผมคือยอมน้องมากครับทุกคนฟรีสไตล์50นี่คือไล่แบบ จากประมาณ 6-7 เมตรแหละครับทุกคนแบบไล่โอ้โหนิดเดียวฮะ นิดเดียวครับทุกคนดูครับดูเห็นไหมฮะดูที่1เห็นไหมครับนะเหลือนิดเดียวครับเหลือประมาณเกือบช่วงตัวครับประมาณ 6-7 เมตรนะโดนทิ้งประมาณ 6-7 เมตรครับทุกคนโอ้โหเนี่ย แพ้ไป4 stroke ครับทุกคนว่าย3นาที9วินาทีครับ คือลดไปประมาณ2วินาทีครับทุกคนโอ้โหดูอาการไอ <laughs> ไอปนยิ้มครับ <laughs> เขาคือประมาณว่าบอกว่าฉันทำดีที่สุดแล้วฉันทำสุดๆแล้วนะป๊า <laughs> ดูเอ้ยขึ้นมา มีน้องขอถ่ายรูปด้วยครับทุกคนนี้ขอบคุณมากเลยนะครับเนี่ย IM 200มาต่อ ผีเสื้อ100แล้วครับทุกคนดูหน้าตาไม่ค่อยสู้ดีนะเพราะผีเสื้อร้อยนี่เหมือนบังคับให้ลง <laughs> เพราะว่า ผีเสื้อร้อยเนี่ยคือน้องเมื่อก่อนว่ายดีมากครับแต่ตอนนี้คือแบบ stroke พังครับ stroke เสียหาจุดจบของ stroke ยังไม่ได้ครับคือตอนนี้ผีเสื้อร้อยเนี่ยให้ว่าย1:30ให้ได้ก่อน <laughs> เพราะตอนเมื่อก่อนเนี่ยว่าย1:32 1:34ตลอดเลยครับคือ PB น้องอ่ะ1:28ครับหลังจากที่ผีเสื้อพังเนี่ยว่าย1:32 1:34ตลอดครับมาลุ้นกันครับว่าวันนี้น้องจะว่ายเท่าไหร่ครับทุกคนดูครับนี่ไม่เด้งแล้วเห็นไหมครับไม่เด้งแล้วเห็นไหมก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามน้องเนี่ย stroke ผีเสื้อเนี่ยน้องจะเด้งเด้ง <laughs> วันนี้มาแปลกครับมาเปลี่ยนแล้วครับไม่เด้งครับตอนนี้ขับเคี่ยวแย่งที่2ครับกับลูกข้างๆเห็นไหมครับทุกคนนี่ มาครับว่าน้องจะว่ายจบที่เท่าไหร่แหละครับทุกคนดูว่าดูครับโอ้โหลูกข้างๆก็แรงไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะทุกคนนะสรีระก็ต่างกันลิบเลยนะครับลูกข้างๆเนี่ยโอ้โหแต่น้องอาศัยความอึดครับทุกคนเข้าที่2ไว้ที่1นาที30ครับปรบมือให้น้องเลยครับทุกคนโอ้โหแต่ดูสภาพครับไอแบบไอช่ำอะ <laughs> ปรบมือให้น้องนะครับคือน้องฝืนมากครับทุกคนน้องฝืนจริงๆครับรายการนี้ฝืนจริงๆฝืนร่างกายจริงๆครับทุกคนโอ้โหไอแบบไอฉ่ำจริงๆครับมาแล้วก็กลับมาพักครับทุกคนดูครับโอ้โหยังนี่ครับแล้วก็ไปรับเหรียญกันก่อนครับรับเหรียญเมื่อเช้าที่แข่ง IM ครับได้ที่2ครับทุกคนนะฮะหลังจากนั้นก็กลับมาพักเที่ยงแล้วก็โดบน้ำผึ้งมะนาวแบบหนักๆจัดเต็มๆเลยครับเพื่อหวังนี่ครับฟรี100ครับทุกคน <laughs> เพราะอะไรครับเพราะเขาบอกว่าโอเคระบบหายใจเขาเริ่มกลับมาแล้วป้าเขาเริ่มจะมีแรงมีอยู่แล้วเขาเริ่มสปรินต์ออกแล้วเขาบอกงี้ครับทีนี้ก็มาวัดกันคือประมาณนี้ครับทุกคนคือคะแนนบุคคลนะครับต้องมาวัดกันที่ฟรี100ครับว่าน้องจะได้ที่เท่าไหร่ <laughs> คือตอนนี้คะแนนเท่ากัน2คนครับทุกคนนี่คือนับเอาเองอะนะคะแนนเท่ากัน2คนถ้าน้องเข้าที่4หรือที่5ได้ที่4ถ้าน้องเข้าที่1ใน3เนี่ยได้ที่3ครับคะแนนบุคคลครับตอนนี้เปิดมาคือนำเลยครับทุกคน คือใส่อย่างเดียวเลยครับเปิดที่35เกือบ36เลยครับทุกคนคือก่อนลงสระเนี่ยก่อนลงแข่งเนี่ยผมบอกลูกว่าอยากเห็น33อ่ะอยากเห็นเปิด33อ่ะเพราะพีบีเขา33ไงแต่กลับเท่าไหร่ไม่รู้แต่อยากเห็น33อ่ะ <laughs> แต่ด้วยสภาพร่างกายเปิด35เกือบ36ให้ก็ดีถมเถแล้วครับทุกคนดูครับแตะที่1นาที14วินาทีครับทุกคนดูอาการแบบ เพิ่งเห็นลูกแบบเป่าปากอาการหนักขนาดนี้ครับ <laughs> คือลดไปประมาณ1วินาทีครับทุกคนแต่ยังไม่จบครับยังมีฮีทถัดไปครับทุกคนที่ต้องลุ้นว่าน้องจะเข้า1จะติด1ใน3หรือเปล่าครับนี่คือช่วงเวลาที่น้องลุ้นแล้วก็พี่เซย่าแล้วก็ น้องอิงฟ้าจากเพชรถนอมมาช่วยลุ้นครับทุกคนดู <laughs> ลุ้นกันแบบหนักๆมากอ่ะ <laughs> นี่ครับนี่ตื่นเต้นใหญ่เลย สรุปว่าติด1ใน3ครับได้คะแนนบุคคลติด1ใน3ครับอยู่ที่3ส่วนคะแนนรวมนะฮะคะแนนรวมรุ่น12 11ถึง12ปีนะก็คือได้ที่1ครับทุกคนนี่ได้ถ้วยที่1 2ปีซ้อนครับปรบมือให้น้องหน่อยครับทุกคนนี่ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับเจอกัน กรมพละครับทุกคนแมตช์ถัดไปครับเจอกันเร็วๆนี้นะครับ